นไปเป็นทุ่งๆเดินไปเป็นทุ่งๆด้วยความแรง
เราไปแล้ว
ดูสิว่า
ออกมาแล้ว
ก็น่าชื่นชมชื่นใจครับเมื่อกี้เหลือบชำเลืองดูโทรศัพท์ TLB เรือยาวไทยมีคนคอมเมนต์บอกว่านนทบุรีรอบบ่ายปล่อยเรือโคตรเร็วโคตรไวโคตรมันซะด้วยอย่างนี้ไม่เบื่อไม่นายดูแบบสบายๆคอมเมนต์มาอย่างนี้แล้วก็คนถ่ายทอดสดดีใจเจ้าภาพก็ยิ้มกริ่มผู้บรรยายก็บอกว่ามันพยาคาเพราะไอ้คู่นี้เอาแล้วเว้ยล่องน้ำแดงสิงห์รณกิจผายแรงจะแสงกันไปอีกแล้วล่องน้ำเป็นสีแม่ศรีพัฒนาพรจะทำอะไรสิงห์รณกิจขยี้แก้วขยี้แต่จะหนีพ้นหรือไม่พ้น
ไม่รู้ว่าหนีพ้นหรือไม่พ้นแต่สิงห์รณกิจทำได้ในเที่ยวนี้ก็จะคว้ารางวัลที่7ประเภทเรือยาว30ฝีพายประเภทกหนึ่งประเภทกหนึ่งไปของก็ไม่กินลำดับที่โป้ยครับแต่มองตามสายตาตอนนี้สิงห์รณกิจล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพายแรงหนีมาประมาณ1คนเรือ1คนเรือดูที่ว่าแม่ศรีพัฒนากรไล่บี้ไล่บี้ไล่เบียดไล่บี้ไล่เบียดทันหรือไม่
ทันหรือไม่ทันเริ่มดึงสโตกโยกโยกกันแล้วเริ่มดึงสโตกโยกโยกกันแล้วเพราะว่าในนามเรือดีสิงห์รณกิจเที่ยวแรกนั้นเอาชนะไปได้เที่ยวนี้กลับมาอยู่ร่องน้ำแดงก็ทำท่าดีกว่าแม่ศรีพัฒนาพรแม่ศรีพัฒนาพรร่องน้ำเงินค่อยดึงตามมาดึงตามขึ้นมาดึงหนืดดึงหนืดดึงหนืดแล้วก็ทำท่าอันตรายแล้วเว้ย
ร้อยเอ็ดเพชรอีสานหนีอย่างเดียวครับร้อยเอ็ดเพชรอีสานหนีอุบลจี้เข้ามาอุบลจี้เข้ามานั่นคือแม่ศรีพัฒนาพรจากอุบลราชธานีอีสานด้วยกันทั้งคู่ครับและคนหัวเนี่ยที่พายอยู่ในเรือสิงห์รณกิจเนี่ยเผือกพรพระแก้วอยู่วัดพระนอนจากศรีสิงห์บุรีก็จริงแต่เป็นชาวอีสานครับเป็นชาวอีสานเช่นเดียวกันแล้วเผือกพรพระแก้วก็พาตัวเรือจากร้อยเอ็ดสิงห์รณกิจน้องแอร์บัสน้องแอร์บัสเข้าเส้นชัย
ขอบคุณกีฬาทั้งสองทีมครับหมดภารกิจแล้วครับ นะฮะ
ลีโอตามบัตรพ่อด้วย